สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสุขุทุกคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้ครับกับบรรยากาศอยู่บริเวณ นะครับสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน บรรยากาศตอนนี้ครับทีมงาน กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ติดตั้ง โต๊ะจีนหรือโต๊ะอีสานนะครับเพื่อรองรับ พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานมิตติ้ง ในวันนี้ครับ คือบรรยากาศเมื่อนี้ครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งโล่งแจ้งครับบรรยากาศดีพี่น้องครับ เชิญชวนพี่น้องเด้อทักทายพี่น้องเข้ามานะครับ เข้ามาทักทายกันครับ มื้อแลงนี้ม่วนแน่นอน กับบรรยากาศ เรียบง่ายแบบง่ายๆสบายๆ อยู่บริเวณสถานที่ตรงนี้ครับ สำนักงานบ้านพักของทีมงานของเฮา ไอ้ มันต้องเบียดมาพี่ได้มาเบียดเพราะว่าโฟกัสพาเวลาบินโดรนให้มันพอดี เดี๋ยวมันจะได้ขยับเต้นอยู่บางช่วง ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศงานหนึ่งครับงานมิตติ้งนะครับ เอิ้นขวัญ นะครับผูกแขนเอิ้นขวัญหรือผูกแขนรับขวัญนะครับตุ่มโฮม ศิลปินเก่าศิลปินใหม่นะครับ ในงาน มิตติ้งในงานนี้ครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเทื่อแรกของทีมงานที่เราได้จัดขึ้น ฉะนั้นแล้วมื้อนี้นะครับฝาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เข้ามาซอยเชียร์ซอยสนับสนุนพี่น้องที่มาร่วมกิจกรรม กับลูกหลานทีมงานของเฮาในงานมื้อนี้ครับ เต็มเดินพอดีครับนี่เต็มเดินเต็มสนามพอดี บรรยากาศ สบายๆนะครับ ตั้งแล้วเตรียมโต๊ะจีน แต่ว่าเป็นอาหารอีสานครับด้านข้างด้านหน้าเวที นี่ครับพี่น้องที่มาในงานมื้อนี้ครับ ก็สิมีเวทีเพื่อรองรับความม่วนความบันเทิง นะครับทั้งเบิด5เวทีเลยครับ ซ้ายขวาด้านหลังด้านหน้าและก็เวทีใหญ่ครับ กิจกรรมในมื้อนี้ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แปลกใหม่พอสมควร ครับที่ผู้ใหญ่บ้านและทีมผู้บริหารได้จัดขึ้นครับนี่ทีม นะครับสตาฟผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ Sound and Light กำลังจัดเตรียมระบบนะครับบ่ว่าสิเป็นทีม ต่างๆผู้อยู่เบื้องหลังครับ โอ้แดด แรงพี่น้องครับ โอ้ ข้างล่างก็สิเป็นโต๊ะ รับประทานอาหารครับข้างบนก็สิเป็นเวทีความมอบความม่วนความซื่นให้พี่น้องได้ม่วนซื่นเต็มที่ครับ บรรยากาศโดยเรียบง่าย สบายๆครับ ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะได้ขยับเต็นท์ขึ้นไปหลัง ถอยหลังไปติดพุ่นเลยเพราะมันบังมุมนี่เอาหลังเดียวแต่เอานี่จะได้ขยับอยู่แล้วกันนะ ทางนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ที่จะ มีกิจกรรมนะครับก็คือพิธี นะครับเอิ้นขวัญ แล้วก็ผูกแขนรับขวัญนะครับศิลปินเก่าศิลปินใหม่ครับอยู่บนเวที กำลังจัดเตรียมความพร้อมครับ ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องที่ ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับมื้อแลงมาม่วนมาซื่นมาสร้างความสนุกสนานมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับอยู่บริเวณสำนักงานบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับในงานมิตติ้งครั้งที่1นะครับประจำปีพ.ศ. 2565ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอยู่บ้านพักของทีมงานนะครับหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ในครั้งนี้นะครับพี่น้องผู้ใดมาบ่ได้ก็ทักมาทางเพจเพชรลำเพลินได้เลยก็คือสนับสนุนนะครับกลุ่มปิด99 บาทครับและกับพี่น้องที่นะครับมาแล้วสนับสนุนทางโต๊ะนะครับก็ตอนนี้โต๊ะ นะครับเฮาก็ standby เพื่อไว้พร้อมนะครับ ก็ ท่านละ 3,000 บาทนะโต๊ะละ 3,000 บาทนะครับแล้วก็ พี่น้องมาคนเดียวก็500 บาทต่อท่านฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆแห่งสนับสนุนขอบคุณทุกๆกำลังใจที่พี่น้องมอบให้กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาเด้อนะครับ นี่ครับจัดเองเลยครับ สายจวด บ่ทันใจวะ
บ่ทันใจ
บ่อยากท้า
ต้องเฮ็ดให้เบิ่ง
จะได้เบิ่ง
เฮ็ดแล้วก็แล้ว เอาสู้เลยลูก
แสดงว่า เคยทำงานอยู่โต๊ะจีนนี่ รับเหมา
ทุกอย่าง
สายจวดครับ เพราะว่าตอนนี้ทางพ่อครัวแม่ครัว นะครับกำลังประกอบอาหาร โต๊ะจีนเพื่อรองรับพ่อแม่พี่น้อง บ่ให้แออัดครับสบายสบาย บรรยากาศ เอาก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ที่ ถ่ายความเคลื่อนไหวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับสำหรับ หมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้ครับก็ในงานมิตติ้ง นะครับครั้งแรกหรือครั้งที่หนึ่งของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน อยู่สำนักงานบ้านพักครับอยู่บ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณ FC แฟนคลับขอบคุณนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงขอบคุณโต๊ะทุกโต๊ะขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่น้องมีให้นะครับขอบคุณทุกแห่งศรัทธาแห่งสนับสนุนสำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official คลิปนี้ ก็คงเสียวส่ำนี้ครับคลิปหน้า มาพ้อกันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับจังว่ากันครับ